สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สุคนเนาะคะเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะเฮ็ดกับข้าวค่ะอยู่ครัวเนาะค่ะมื้อนี้เนาะมื้อนี้อันใดยังกับข้าวแน่ว่าติมื้อนี้อันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะอ่าก๋วยเตี๋ยวอ่าแต่ว่าบ่มีลูกชิ้นเนาะค่ะอันก็เลยเอาอ่าเนื้อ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 หมูกับเนื้อวัวผสมกันเนาะค่ะเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวง่ายๆจ้ะอันต้มน้ำซุปแล้วแหละเนาะค่ะเนาะอันต้มน้ำซุปแล้ว แต่ว่า อันสิเฮ็ดอันนั้นให้พ่อใหญ่นิกกิน นี่พ่อใหญ่นิกสิทอดอ่าเนื้อหมูนะคะ <laughs> เนื้อหมูแบบว่าอ่ามีเกล็ดขนมปังแล้วก็พวกชีสแล้วก็พวก herb เนาะค่ะเนาะทอดแบบใส่น้ำมันนิดเดียวให้เลานะคะเนาะแล้วก็สิเฮ็ดสลัดสดให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะสลัดอ่าสลัดเขียวนั่นแหละเนาะค่ะเนาะพวกสลัดเขียว สลัดแบบง่ายๆเนาะค่ะนี่อันเตรียมผักสลัดไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมผักสลัดไว้ให้พ่อใหญ่นิกเรียบร้อยแล้ว อันเซตขนมอ่าของอันเซตก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะพี่น้องเนาะก๋วยเตี๋ยวอ่า <laughs> เดี๋ยวอันสิพาเบิ่งน้ำซุปอันเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันพาเบิ่งน้ำซุปเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันก็กำลังต้มน้ำซุปอยู่อยู่ต่างแดนกะ <laughs> เรื่องมากบ่ได้เนาะค่ะกินกินแบบว่าต้องกินนี่อย่างที่มันเออแบบรสชาติคล้ายๆกันเนาะอันสิพาเบิ่งน้ำซุปเนาะค่ะเนาะนี่ <laughs> น้ำซุปกับน้ำซุปแบบง่ายๆล่ะค่ะพี่น้องอันก็บ่ได้เรื่องมากปานใดเนาะก็เฮ็ดเพื่อผู้ใหญ่นิกนำบัดนะเพิ่นอยากกินเนาะค่ะอันนี้เป็นกระดูกหมูเนาะค่ะแล้วก็จะเป็นเนื้อเนื้อหมูกับเนื้องัวเนาะอันก็อ่าอีหยังก็ปรุงเครื่องแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็สิเป็นหัวหัวไชเท้าสีขาวๆเนาะค่ะเนาะอันใส่ซัมมะปีแล้วเนาะค่ะใส่ <laughs> น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่เมืองไทยก็อ่าเมืองไทยสิได้กินดีกว่านี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็กินกินแก้ขัดเนาะค่ะอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ต่างแดนกินแก้ขัด <laughs> ก็สิอันนั้นอันนั้นน้ำซุปไปต้มน้ำซุปไปเรื่อยๆเนาะค่ะเดี๋ยวอันสิพามาเฮ็ดสลัดก่อนระหว่างต้มน้ำซุปรอเนาะค่ะเนาะไอไอพี่น้องวันนึงไอ <laughs> ไอขอโทษขออภัยเด้อวันนึงอันตัดออกไปเพราะอันไอ คันเวลาซิมใส่ปากซิมน้ำเว้าน้ำมักไอเนาะค่ะ นี่ เรียบร้อย คนให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ มันสิได้มีรสชาติ โชว์สลัดพ่อใหญ่นิกดูสิ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวทำเบิ่งหน้าตา อ่า ทอด ทอดหมูพ่อใหญ่นิก แล้วก็ อ่า อีหยังก็ก๋วยเตี๋ยวอันเนาะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอัน ทอดหมูให้พ่อใหญ่นิกนะคะพี่น้องนะ ระวัง รออันก็ โอ้ยฮ้อน <laughs> สิเอาเส้นข้าวปุ้นลง เอ้ย เส้นข้าวปุ้น ว่าแต่ข้าวปุ้น อ่า ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลงเลย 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 สิได้มันสุก อ่า พร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันบ่ใส่หลายเส้นก๋วยเตี๋ยวมันคือว่าคันมันเบิดก็จั่งค่อย อ่า ใส่ใหม่เนาะค่ะ อืม เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว มาค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้ข้าวโพดไว้ได้กินที่หลังเนาะค่ะเนาะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นมาส่งของพ่อใหญ่นิกก่อน อ่ะ
Mm.
พ่อใหญ่นิกหิวแห้งเนาะค่ะเนาะ อ่ะ อ่ากินกินกินพ่อใหญ่นิกเปล่าจักซุกข้าวบ่ซุกดอกเปล่าหลายของพ่อใหญ่นิก
Mm.
อ่า อันนี้สลัดพ่อใหญ่นิกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของอัน อ่า อีหยังก็ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอันใส่ผัก อ่า ผักอันนั้นผักสลัดสดเนาะค่ะ นี่อันก็สิปรุงเครื่องกระเทียม เทียมเจียว I will give the soup for you after ฮะพ่อใหญ่นิกว่าสิเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำน้อยๆอันต้องเอาเส้นลงลวกให้เพิ่นอีก
Mm.
พ่อใหญ่นิกว่าฉันกินหมดซุอย่างฉันหิวหิวหิวฉันหิว เดี๋ยวอันก็สิใส่อ่าพริกเนาะค่ะพริกผงนำเนาะพริกผงนำนี่ <laughs> เดี๋ยวคนออกมาขึ้น คนขึ้นมาเมืองเมืองอุ้ย รสชาติรสชาติเอ้ยหน้าตาหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเส้นอยู่ทางล่างมันเนาะค่ะพี่น้องคือคือว่าเดี๋ยวค่อยอ่า อ่า คือว่าเมิดค่อยเอาใหม่เนาะต้องกินแบบร้อนๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันทอดทอดทอดหมูให้พ่อใหญ่นิกว่าท่านเมิดอยู่ใดยังอีกส่วนหนึ่ง กินไปน้ำทอดไปน้ำเนาะค่ะร้อนๆ อืม เอาพี่น้องเดี๋ยวอ่านสิ พอดีไปทอดหมูให้พ่อใหญ่นิกอีกรอบนะคะเนาะอ่า จังไดอันก็นี่แหละ อันก็สิขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวอันก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง คือว่าต้องกินร้อนๆเนาะค่ะอันแล้วก็อันบ่ได้ใส่น้ำหลายก็คือว่าคันมันหมดอันก็จังค่อยเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยอันซิมก่อนน้อยๆมันแซ่บบ่ อืมผ่านพี่น้อง ผ่านผ่าน อืมเผ็ดไปน้อยนิดนึงอันใส่พริกผงหลายโพด ผ่านผ่านค่ะรสชาติผ่านอยู่เนาะค่ะเนาะ แก่ขัดเด้อค่ะเด้อแก่ขัด <laughs> เอาค่ะพี่น้องจังไดก็พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะเด้อรักษาสุขภาพค่ะบ๊ายบายสิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณบ๊ายบายค่ะ